โอเคผมก็สวัสดีวัยรุ่น 12 หางทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ใน YouTube ของ Dektai E-sport อีกแล้วนะครับผมนะคลิปนี้ผมก็ จะมา ตัดให้ดูผม ก็มาจากไลฟ์สดนะครับที่ว่าผม เปิดห้องมาแล้วก็นัดให้คนดูเข้ามานะครับผมนะแต่ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยดีกว่านะวัยรุ่นทุกผมนะก็คลิปนี้ก็จะมีปายมาร่วมด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ครับผม ก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าไปวัยรุ่นไป let's go โอ้โหนักสู้อีกปะมาเร็ว ใครเล่นไหม
ไหนนะคุณฮัลโหล
มีใครเป็นสายเลือดนักสู้บ้าง
เอ๊ะไม่อยู่แคมป์มาไม่ได้ประกาศโอ้จบ
มีแค่3คนเองเหรอ
มันเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหมนี่ด้านใน
เปลี่ยนได้ไปเราทีมเดียวปะ
<laughs> เองเก่งจัมเตอร์
เราทีมเดียวนะ
ต้น
เออ
เพนกวินก่อนหาเพนกวินหาเพนกวิน
ไปสารค่อยเข้าไปยุ่งนะ
เออไม่ทันเราไม่เอาก่อนเราเพนกวินก่อน
มันอยู่ไหนวะ
พี่ต้นไม่ใช่ทางนี้เฮ้ย
ต้นเจอแล้วไป เอานี่ใครนี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน แมวไงเอ้ยเขาใจเย็น
เอาแล้วทำไมปลายเป็นแมว ปลายเอาด้ามาไม่ใช่เหรอ
เออ เอาแมวมา
ไป
นูใบนูใบนูใบไหนกวินวะไหนกวินวะ
เอาไปกะลาไปเราเอาก่อนไหมไปกะลา
เอาเลยเหรอ
เหลี่ยมนิดนึง
นู่นมันหลบหลังต้นไม้ที่เราไม่เห็นเนี่ยไปแล้วครับเข้าหลังต้นเข้าหลังเข้าหลัง
เอาไปกัน เข้าหลัง
เองเห็นไหม
ต้นซอยแล้วไปต้นซอยแล้วไปไปเอาดิไป ไปต้นล็อกไประวังไปเข้าไปไป เอาขาขึ้นก่อนไปขวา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  ไปทูเพอีมูไปทูเพอีมูไปทูเพอีมูทูเพอีมูฮัลโหลทูเพอีมูด่วน นั่นแหละ เอาควิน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  ไปให้ไออีมูไปแล้วไปให้อีมูไปแล้วไป
เอาว่ะ
เดี๋ยวเราทีมเดียวกันนะ
ปวดเดือด
เราทีมเดียวกันนะ
ปวดเดือด
ไปเอาควินเดี๋ยวไปต้นพอมานี่ไป
โอ้โหไม่พอมาเลือดลดอีก
มันดูดมาน่ะ
โอ้โหใบ มาเล่นแล้วเอือตาย
ให้มาสู้เองให้มาสู้เองเดี๋ยวต้นฟรีเอง
อุ้ยชุดเดียวเลย
ค
โฟกัสเหรอวะ
วินมันชุดเดียวอยู่แล้วธรรมดา
โฟกัสเหรอ
โอ้โหมันกล้ออ่ะน้อง
เอากะไปเอาขาไป
กลับมาเบอร์มาหน้าโทษทีควิน พี่ต้น ใครอ่ะคนนี้ผมคนนี้ใครอ่ะผมอยากรู้ว่าไงไอ้นี้ใบสันน้องข้าว ขอใบเดือดเดือด
ออกไปเนี่ย
ได้
ต้นขึ้นเกิดทางนี้ดักหน้า
เอาตัวอะไรก่อนเอาตัวอะไร
ดักหน้าปิ้นดัก
โคตรเหลี่ยมเลย
ปิ้น
บอก บอกดัก
เฮ้ยใบอยู่นู่นใบเห็นไหมวะไหนกินวะ
ไปดักเหรอไปดักเหรอ ไปดักเหรอ
เฮ้ยกินอยู่ตรงนู้นกินอยู่นู้นกินอยู่ทางนู้นกินไปทางนู้น
ไปควินเห็นไหมควิน ไปกดดีมัวไปกดดีมัวไปกดดีมัว
อิมูแล้วอิมูแล้วต้นอิมู
ให้มันสู้นี่ให้มันสู้นี่ก่อนไม่สู้นี่ก่อนไหม ให้มันสู้นี่ก่อนไหมเอามันฆ่านี่แล้วไปเราลุมมันไปเราลุมมันทีนี้ ไปบนซ้ายบนซ้ายไปบนซ้ายเร็ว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 
ต้นเอาดิ เอาดิต้น เอาดิ เอาดิดักเฮ้ยดัก
มากิจกรรมเหมือน
เฮ้ยต้นเราหาย ต้นเราหายตัวไหมหายตัวหายตัว
มัน
หายตัว
ล็อกได้เหรอดิอ่ะไปคลิกขวาก็เจอแล้ว
ไม่มันไม่เห็นเราไงไม่ทันดูหน้าจอคือเราก็หายตัวไปก่อนแล้วเอาไอ้ก็เกินไป
ไม่ยิงอีกทีเดียวยิงทีเดียว
ใบไม่เห็นใบไม่เห็นใบไม่เห็น ใบไม่เห็นต้น
ไปเอาไปว่ะไปเอาไปว่ะเอาเร็วเร็วเลย
ไปเอาใบ ล็อกไอ้แล้วล็อกไอ้แล้วเอามาเลยล็อกไอ้แล้ว
ดูสวิงแน่เลยไปไปไป ช่วยด้วย
ต้นยิงอยู่ต้นยิงอยู่
ไปโอ้โห โอ้โห อุ้ยสวย
ตายเอา skill แมว skill แมว skill
ไปหาควิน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 
ขึ้นอยู่นู่น ขึ้นอยู่นู่น
หาควินหาควินหาควินเหลี่ยมจัดนิดนึงน้องชาย ไปกดดีมูด่วนกดดีมูด่วนตัวว่าตายก่อน
มันล้มต้นมันล้ม
เดี๋ยวขอเล่นกากก่อนนะน้องข้าวนะตาหน้านะน้องชาย
โคตรเหลี่ยมเลย โคตรเหลี่ยมเลย
ไม่ก็แบบ ไปหรือว่าเรายิงกันเองก็แบบเราเพิ่มเลือดให้ตัวเองอะไรไหม
ได้
ไปเจอศัตรูยังเจอศัตรูยังเจอศัตรูยัง
ขึ้นมาทางนี้ เจอแล้วเจอแล้วขึ้นอยู่นู่น
ตัวอะไรควินเหรอ
อยู่นู่น
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวว่าลอง
ขึ้นรู้ตัว
กันเอาลองนะ
ขึ้นรู้ตัว
กลับไปหาไปนู่นเห็นไหมนู่นหลังต้นไม้เห็นไหมนู่นอะไรคว้านู่นเห็นไหมนู่น
อะไรก็คว้าด้วยอะไรก็คว้า
ไปต้นคิดอะไรเกณฑ์ออกแล้วว่ะเดี๋ยวมาอีเส้นไลท์มาไปเต็มตัวเลย วิธีฆ่าใบสันครับผม วิธีฆ่าใบสันด้วยซับใบสันครับ
โอ้ต้นอีก
เอา ไปไม่บอกอ่ะ
โอ้
ไปเจอกัน
ตายตายตาย
ของขึ้นของขึ้น
ต้นล็อกไปแล้วล็อกมันล็อกไม่ติด
ไปล็อกดิไปล็อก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 
ล็อกไม่ติดล็อกไม่ติด
ไปล็อกดิ
เอามันล้มให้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 มันล้มสวยสวยเอาได้ปิ้น
ไอ้ควินทำอะไรพี่เล่นกับคนดูครับผม ไปต้นมาแล้วไปต้นมาแล้วไป
เดี๋ยวเตอะ เดี๋ยวเตอะ
ไม่ใช่เล่นกับคนดูว่าเหลี่ยมกับคนดู
ปิ้นอยู่นู่นปิ้น อยู่นู่นปิ้นอยู่นู่นปิ้นอยู่นู่น ปิ้นอยู่นู่นโอ้โหมันรวมพลังกันมันรวมพลังกันไหมมันรวมพลังกันไหมไม่รวมไม่รวม
มันรวมพลังกันเหรอมันนัดกันเหรอ
ไม่รวมมันไม่นัดมันไม่นัดมันไม่นัด
ไม่นัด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 ดีแล้วดีแล้ว
นัดไม่นัด เอาล็อกไม่ติดเวรแล้วไง
ไปให้มันสล็อตเองก่อนไหม
เออมันต้องมาตามล่าดูกันเองนะตามล่าดูกันเองนะตามล่า
ไปเอาไปใส่ก่อนเอาไปใส่ก่อนมา
ขึ้นตัวปัญหาขึ้นมารอลัดขึ้นมารอ
เอาไปใส่ก่อนไปใส่ก่อนไปใส่ก่อน
ขึ้นมารอลัดขึ้นมารอลัดขึ้นมารอลัด
นี่ไง
โอ้โห
กดน้องชายกดโอ๊ย
ตายตายตาย ต้นจะตายต้นจะตาย
ช่วยด้วยโอ้ต้นโดนปลายต้นโดน ต้นโดนไอ้ ลุมคนดูหรือเปล่าไม่ใช่น้องชายเล่นกับคนดูปลายพาวิวบ้างล่ะ นี่เพื่อนปลายมั้ยนี่
อะไรอ่ะ
ชื่อออสติน
เอามัน
ไปต่อ
อุ้ยเกือบตายโอ
ไหน ไปอยู่ไหน้ไปอยู่ไหน
ยกินว่ะเอ้ยไอ้ต้นกินว่ะ
เอาไงดี
ตายไหมวะ มันโอ้โหมัน
ไปโอ้โหแบบมันไล่แบบ sniper เลยหนูเอาน้อง ไปต้นจะทำไงกับควินดีวะ
เรียบร้อย
ต้นเข้าใกล้ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเฮ้ยไหน
ไปแล้วเราต้องเอากิ้งก่าไปปฏิบัติการกิ้งก่าแบบ
เมื่อกี้ใครนะเพื่อนชื่อตินใช่ไหม
ใช่
เราบอกทีว่ามาเวลเลยตอนนี้ XP คูณอยู่พร้อมพา
มาฟันผือดิครับวนซ้ายครับหนีซอยทุกดอกบอกเพื่อนกันวนขวาต่อเอ้ยตายเลยครับผม มา follow คุณออสตินครับผม
ตาย เอาตัวเองตายเออ
ไม่ตายเนี่ยยังยืนอยู่
ทีนี้ไปเอ็ดหลังหินไปเอ็ดหลังหินไปเอ็ดหลัง
นี่ดิไปอ่านแน่จ้าอยู่
เหลี่ยมไอเหลี่ยม
ทำไรน้องทำไรนี่น้องนี่ไงยิงเลยอ่ะ น้องทำไรดูอุ้ย แย่
ไปลงไม่ดีหรอ
ละไป ยิงดิ
เอาดิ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 
ไปแล้วห้ามแพ้ไปแล้วห้ามแพ้ไป ทำไมอ่ะ
ใช้ skill แมวฆ่า
ซ้ำแมว
มัน
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน ไปเราต้องล็อกและเล็งนะ ไปปินไม่ไปเราอย่าอยู่ใกล้กันไปเดี๋ยวเราจะชิบหายทั้งคู่
ต้นต้นต้น
มันลายแล้วน้องเบามันลายแล้วน้องมันลายแล้วน้องโอ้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 อุกกาบาตนับล้าน
โอ้ยต้น
ไปเลยไปชิดไป เราอย่าล็อกกันเลยไปนี่ไงไปเอาไปเอา
เอาต้นเอาจบแล้ว
ไป
เอา
เองทรยศหรอเองทรยศหรือเปล่าเนี่ย
ลืมว่ามาเป็นทีมว่ะตุนตุนต้นตุน
เฮ้ย ก็ตื่นมา
เฮ้ยเอาว่ะ
เองทรยศหรอ
เอาเกินไปเอาไปเวลาไง
เองทรยศหรอ
เฮ้ยไม่คือเมื่อกี้เองเข้ามาระยะไงลืมว่ามันไม่ได้ทีมเดียวกัน
เองไหวเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปช่วยไปนุกวิน นึกว่า sniper ครับผมนะ
โอ้วิ่งเก็บสองเลยว่ะ วิ่งเหลี่ยมจัด
วินค่า9แล้ว
เราเอาตัวอื่นจากการไม่ได้เลยเบอร์มีกวินนี่เล่นยาก
มัน
โดนแข่งตาย
เป็นตัวที่เลือดน้อยเนาะแต่ว่าแบบแรงมากเครื่องแรงมาก เอา
มันโฟกัสที่เดียวเนี่ย เอาตัวเองตายเลย
โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่น้อง เอาใครก่อนดีไปมาช่วยทีอ่ะ
เอากวินเอากวินกวินตัวปัญหากวินตัวปัญหาใบมันชาร์จอยู่อย่าไปสนใจใบมันชาร์จอยู่อย่าไปสนใจ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะโอเค ไป
เอากวินเนี่ยแตก
เลยไปชี้เลยนี่จูไปนี่ไปเฮ้ย
เอากวินเนี่ย
ตายตายตายไหม ตายของ
ตายตายตายต้น
นุ่งไอ้บ่าวนุ่งของขึ้นแล้วนุ่งไอ้บ่าวนุ่งของขึ้นแล้ว
ใบต้น เอามาล้มเอาให้มันล้มเอาให้มันล้มให้มันล้มให้มันล้ม
นี่ไง นี่ล้มแบบนี้ไหม
ยิงมันยิงมัน ยิงมันต้นยิงมันเอ้ยมัน
ไป ไปไปไปเร็ว
ยิงมันยิง
ต่อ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  เฮ้ยได้ยินเสียงกวินไหม
นู่นกินต้นเว้ยแล้วไง
มันเอาแล้วมันลายแล้วมันลายแล้วไปหนีหนีโอ้
ไม่ได้เลย โอ้ยโคตรแรง
ดอก 700ดอก 700
โคตรแรงเลย แรงโคตรแรงเลยต้นเอ้ย เอาเว้ย
เดินเสียง
ตาย
ไปเดี๋ยวจบตอนนี้ต้นไปนะ
ไปไหน
ลง stream ก่อนลง stream ก่อนไปลง12 12
โอเคโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดกิจกรรมนี้ไหมได้คนดูไหม
ได้ ได้
เราทีมเดียวกันเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเหลี่ยม
ไม่มี เอาอยากวินมันเลงแล้วหนูวินมันเลงแล้วหนู
ตก100 700ใครจะรอดวะแค่ลูกเดียวมัน700แล้ว
พี่แบบลองกาสเลบ้างเหรอเดี๋ยวค่อยลองนะครับ ตายเปล่า ไม่อยากคุยด้วยเลยกับกวิน เครื่องแรงเกินอ่ะคุณผู้ชม ใครเล่นกวินอ่ะ
ไม่ต้นเรา เล่นกับกวินนั้นเราต้องบังหลังต้นไม้เว้ย
นี่ไง
ยี่ข้ามันกับนี้ได้ ไปต้นไป
ไป ผันผือดีใบสันตัวนี้ชาร์จเหล่านี่
มันไม่เห็นต้นทีไหมเห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็นเพลือน้อง
ล็อกให้แล้วล็อกให้แล้วล็อกดินไหมล็อกติดล็อกติดซอยซอย
สวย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 
ซอยซอยซอย
เอาน้องไป
เอา
มาแล้วเขาวินาศ
ซอยอยู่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 
ไป ไม่เป็นไรเราทีมเดียวกัน
ตายตายตาย
เรา ตายเดี๋ยวนายต้องรอดใช่ไหมหนูกวินรอร้านแล้วกวินรอร้านแล้วจังหวะนี้
ตายตาย เอา ได้กินหมดเลย
<laughs> ขอบคุณกวินกับใบสันมากนะครับผมนะใบสันก็คือน้องข้าวใช่ไหมแล้วกวินผมก็ไม่แน่ใจว่าใครนะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้เป็นไงมั่งครับผม <laughs> ได้สปอร์ตสเต็ปดีและเหลี่ยมไหมครับผมคุณผู้ชมผมแม่หลอน ให้หลอนหรือหลอกให้คุณผู้ชมเข้ามาเล่นแล้วก็กดเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะผมนะที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมนะคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านมากครับผมก็ถ้ามีกิจกรรมใหม่อะไรเดี๋ยวผมก็จะบอกในไลฟ์สดนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าดูใจเขาชมจริงๆกด subscribe E-sport ด้วยนะครับผมไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้เขาเจอใหม่คลิปหน้าผมไปแล้ววัยรุ่นอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอยากให้ทำอะไรใหม่ๆบอกได้นะครับผมนะผมจะเก็บแล้วไปคิดแล้วก็ลองทำดูผมไปแล้วรุ่นเขาเจอผมขอบคุณมากครับผมไปแล้วครับ let's go.
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ